ก็ สิ่งที่เน้นย้ำนะครับก็คือว่าหลังจากที่เราทำ beginning call out ไปเรียบร้อยนะครับก็ไปตามครสนะครับไม่มีท่าและทิศทางถ้าจะมีก็คือทิศทางนะครับของครส เพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมนำเสนอเนี่ยนะครับเจื้อนๆไม่ต้องทำตามนะครับไม่ต้อง copy ไม่ต้องเลียนแบบไม่ต้องทำซ้ำนะครับไม่เจตนาและก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะให้ใคร ทำอะไรใดๆก็ตามเกี่ยวกับ การเห็นและก็การดูนะครับ นอกจากความคิดเห็นของแต่ละคนแต่ละท่านเองนะครับเพราะฉะนั้น กระบวนท่าไม่มี ศาสตร์ไม่มี วิธีการไม่มีวิชาไม่มีไม่มีตำราไม่มีเขาเล่าว่าและก็ไม่มีครูบาอาจารย์นะครับเพราะฉะนั้นว่าเรื่องของความเป็นมนุษย์ล้วนๆตามครสของตัวมนุษย์เป็นหลักนะครับ เน้นย้ำว่า ทุกครั้งที่มี NC อย่างอ่อนนะครับก็ไปตาม NC อย่างอ่อนทันทีนะครับส่วน NC อย่างเข้มเนี่ยมันก็ต้องเอา NC อย่างอ่อนไปรื้อถอนนะครับ เพราะว่ามันสะสมมานานนะครับเป็น หม้อต้มตด เกลอะกรังนะครับแห้งตายนะครับ แล้วก็ผมก็ เพิ่งค้น พบนะครับว่าการที่เรา ทำร้อนเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็อย่าเพิ่งเข้าร่มนะครับให้อยู่ในนอกร่มไปก่อนนะครับเพื่อที่ว่า ให้ตัวของตัวเคลือบชั้นเคลือบนะครับของ การบันทึกนะฮะได้เข้ารหัสในรูปแบบของกลางแจ้งหรือ outdoor ไว้นะครับไม่ต้องไป indoor ก่อนนะครับก็เล่น กลางแจ้งไปสักครู่หนึ่งนะครับให้มันเป็นชั้นเคลือบเหมือนกับเรา ชุบแข็งนะครับเป็น ตีรีดเหล็กร้อนนะครับหรือว่าทำเหล็กร้อนมาแล้วเนี่ยก็ ชุบแข็งนะครับตอนนี้เราก็ทำการชุบร้อนนะครับให้มันแข็งตัวในลักษณะของปลายเปิดแล้วก็ยืดหยุ่นสูงเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่มีความสุ่มเสี่ยงของการปรับระดับเช่นการจามนะครับ ตรงจุดนี้เนี่ยแถบยุโรป ไม่แน่ใจว่าจะใช้ได้แบบเดียวกันหรือเปล่าซึ่งน่าจะไม่ใช่นะครับแล้วก็คงต้องรอว่าผมคงต้องเดินทางไปที่ที่มัน หนาวจัดสักหนึ่งครั้งแล้วก็จะต้องไปปรับตัวดูว่า มันจะให้สมการแบบไหนแล้วก็อสมการแบบไหนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ไปตาม เท่านี้ก่อนครสแล้วก็ enjoy กับครส1ฟังให้ดีนะครับ1แล้วก็ต่ำลงไปเรื่อยๆนะฮะ 0.9 0.8 ไปเรื่อยๆเพราะว่านี่เป็นเรื่องของครสแล้วมันแทบจะ ไม่ใช่ความรู้สึกแล้วมันแทบจะไม่มีครสนะครับหรือมันแทบจะไม่มีความรู้สึกอีกต่อไปแล้วที่เห็นผลสะท้อนนั่นเป็น ตัวภายในของครสล้วนๆนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็เพื่อนเจือน ก็อย่าเลียนแบบทำซ้ำฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากไว้เกิดความงงร่วมกันฝากไว้เกิดความไม่เข้าใจร่วมกันฝากไว้เกิดการไม่มีปฏิสัมพันธ์ทั้งทางตรงและทางอ้อม ไม่ต้องสนับสนุนเสริมกันโลกใบนี้จะได้น่าอยู่ใช่หรือไม่สวัสดี บินบิน